น้ำหมกแดงเลือกพ่อแม่ี่น้องบายดีสวัสดีมากินมามานำกันพ่อแม่ไปน้องตุ่มมากรตุมากินแนงมาเนี่ยแสบไหมเข่ากบขึ้นยาบยาเ่ขากินได้นะใช่ใครบ่ิติุขึ้นขึ้มาเป็นขนาดไม่ใครนะตัวคนขมาืุอก่อนันเป็นน้ำที่ขาว เมชนีแดงีแดงชแดงเโอเคตากบกินับุเพ็ดอ่ะสบายดีสบายดีพี่น้องอันมากินมามากินแนมกับมาม่าวันนี้นะเคื่อยาะวากินเขากินลายนะเนาะจะกินเขาวันนี้เนี่ยเขากินกับมาม่าเต็มติเอาเอาัน่นี้ด่วนเลย เอาอ๋อเนาะบ่เอาให้กินก็บ่ยอมกินอีกินกับมักพิกผักหอมบวรพาผักหอมเสริมผักบุกบือใส่มาเยเหมืนในเกบไปนึงยมามาพี่นกินแดงได้นี่กินกับม มันนี <im IT> <im ่ผลตุกเลยป็นใหม่ไเนาะลานี่เ็นตกอมันตกกข้นป็ใหม่เดือนหนึ่งเอาอันม้อนกนเ้อเพราะว่าเอาบ่๋ตรงนี้จงนั่งม้อนได้พี่นนางมันต่ำมันจิบหอถึงของกินนะโตชุ่มกลัวการโดดบกเพ็ดเลยเอาหนอยอ่อนได้กเราเอาหนอเก็บไปไดนเพราะว่าอันในกะปิ บีเวียแมนบของเวียด์็ของไทยอ,ย,อทยูของเวียดอยูเราบินเนไทยอ่ะกาันไทยพกนันเขาบอกยาบนเเห็นอยู่้านดดาวนคือไทยแลนด์าแมนด้ต้องไปกิน Giải phục vụ sẽ đẹp với ăn mạ này, bay bay này bên con cao đi, ờ con cao đi với con Nhật Con đi nào Bay bay Nhật mà hộn vậy างพี่น้นงมันกินรสนอเบอรเมทพี่น้องก็ฮหอนอะไเป้่าก่อนห้อนพวกคือผลยังนะผล่นนะผลต๊สองวันนะพี่น้องน้ำเต้นพูยเนาะมัหมดได้ยวหัว แต่ว่ามันหัวจะบเอวกดูใส่ตัวมันแหง้งก็ใส่อีกอย่างมดเนเี่ยกลูจังกาวกาวใส่อีกการย้อนย้ำหนาทอกออกกับความเมียนในความมดเดเอาออกเอาเอาขามานไว้ในคือ เขากินเมีย่ยงก็อยากพี่นนอะกินมามาามามากกเกาหลีแรนข้นามาข้มแน่พวกเขาค่น กินปลากรปลกรงพี่การประเภทแจล้วปรเอนอืมกัดโมอ่าอนนั้ก็หลงมือก็ยากอยากแบบพ่อแห่เป็นนองกัดเดี๋ยวเปิดเมวารกี มัน,นมีป่อยากมดเพี้ยน้นมือกัมักกัดแต่ได้มันผิดเขนกินผือนหนืเงี้ยขัดกินน,น,กน,นมกินแมวท้องอืด อาทิตอาิตเด็ิตเดกตุกนกินตุกใหญ่พี่น้องตุกนี่คือไกินน้นมนะพอไดวิตามินนะแห้งา มินคอยพ่อแล้วก็ไล่ละกินกันนอนพักผ่อนกันพ่อเมียนเป็นหลักกินกะปิปกระบ๋องเค็จกะปิเอันนี้เนี่ยแล้วมีกุ้งแล้วมีปูไปว่านี่ซื้อมาบล็อกหนึ่งบล็อกออกมาซื้อมาปลาเมียนปลายาบปลายันมันบ่มีซื้อมาทิมเมียนเมื่อได้หยาบไกินเมื่อใดเพราะหยาบก,กับโบกินไปเน้นแหละ ก็นอยางกระกพระเป็ดดตา,าออกนะพี่นอ้องป้าบกพิกละ้ออกนี่ไม่มพริกแต่ที่มาพริกขินเองพอแม่ไปนอนแล้ตาหนียอดอกนะ <c oughs> พร กัดคำเดียวกับผู้แห่งน้ำสิต้องกินกับก้อยชิ้นนอกก็แม่เป็นน้องนอกมอกเป็เค็ูเลยมาเทียบจะมาจะเข้าน่ก็นมอร่อยหมักเลยู่ขน้อยหมักกินดช้ชิปปปปปปป่ฉีะปลา ตามที่เบาเท้าเบิ้งเรากินหนึ่งคักเอากินเต็มปากเต็มคำนี่ก็อายเบาเท้านะกินหลายถาบว่อ้ว,อวนพอดอน,นี้กินหน่อยม่าคืออว้วอนกะดังว่าเข้าใจอยู่บ้วนเ่ยขน่อยเลยกินหลายก็บ้วนเิ็นมีนหมได้กินน่อยก็อ้วนวิตามินมันได้ย,านนาย,ยังไงจกักนาทีแปดนาที ลงหลายเลลงยากนิดเรีไทนั้นหลายเล,ลยมันเป็นอากาศน,น่ะนุ่พนแล้วถามมาวบามีเพจบุกว่ามีอยู่สนะื่อเดียวน่ะสื่อเดียวนะัจสกุลเดียวน่ะเพจการเดียวกัน <c oughs> ทักมาทั้งเพจกระไ้พี่น้อง ส่งกับอันเฟซบุ๊กอันเดียวนนะ่ะคือเดียวคือเดียวว่าได้เป็นต่างซื้อฟอมซื้อปัอม๊ปมดูมีเบียยเนี่ยนะจ๊ะ <c oughs> งานแม <c oughs> ่ก็ได้อ่านอยู่กูคิดอ่านอยู่กูอันน แอดมาจงได้กระอานบทุกคนน่ะนะพี่น้องอุ้ยเบียรกะตื่นมายังเจากระดูกขึ้นนะกระอานมึงเราจะได้ได้พักในหย่าบ่บ้านนอกก็มีอันนั้นนะจะได้พักให้ก็ได้ผมเป็นอย่างยังคอยฝากว่าตางประเทศก็ได้เหรอห้องยังบวชประกันนั่นนะได้ดีโบได้ก็ อ๋อต้องเบิ่มก้อนเผื่อบิ้ม้มยากได้ตีเพิ่นก็มีพอเพิ่นอยู่ได้นี่น้ำตาออกมันเพ็ดพีินาสิบ่ปลูกหลายเลยพ่อแม่พี่น้องะกินมาเบิดแต่ปลูกหลายกินบ่เบิดมเค็มมะเขือนี่นี่แต่มะเขือมึงรั่วเข้าตู้แขงแคทโซดิทงเลยเป็นชาวแดงก็ใช่บ่ปลูกหลาย สิปลูกข้าวปีหน้าเนี่ยสิซื้อเซวิ่งผู้ตัวใหญ่ๆอย่างนะสมากะปลูกข้าวใสโอ้ปีนี้ข้าวตึงดีพ่อแม่พี่น้องน้อยเนาะตึงปุ๊บทุกหน่วยเลยพ่อแม่พี่น้องปีนี้ปีกายบ่๊บตึงเออมัตึงอะไรกีนปีปีกายบ่๊ตึงอืมผูกข้าวายอยู่ปุ๊บตึงปีกายคือข้อยยอะเงี้เบิ่งนี่เม็ดใสๆสเราจะกินนั่นข้าวเอาดีๆไม่ปีนบ่ได้ซจั่ มันโหลายได้มีแต่สองถังเนี่ยโบราปลูกใส่อันถังใหญ่ปีหน้าก่อนพ่อแม่เป็นน้องสิซื้อสวิงผู้ตัวใหญ่ๆมาก็กะไปบ้านเอากะแล้วไปดำเนาตัวดำมันจะหน,นนีบอดเด่นเป็บนบัใหญ่ามากแม่น,นอนต้นั้นเขาก็ดำดำเมา้าโอ้ใหญ่เยอพ่อแม่เป็นน้อง <ดำ S 1> งามเยอขคินเท่าวาดนั้นมันเกิื่อนคิดเองคือขามากะอ่านห่วงบัวงามเนาะ

นายใหม่ก็ได้มางหาจะเป็นอย่างขมีค้างมันตัว่อ้งเลยนายไปทางใดก็ได้เอามังหะออกกันงบบแล้วก็นด้คนบปนเฮียโรคคนงานก็เกิดดูหันนะในมังหะเดิมพ่อแม่พี่น้องโบปบะจําเป็นอย่าเก็บเมียนดอกมันรุนหันวิ้ําน้ำมันเกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้องแห่งงามกว่าเขาปลูกในมักทัวในบังหะในมักทั่วในั่งอย่างคือการพ่อแม่พี่น้องต้องเก็บ ขนมขนมก็ไ่ได้ปลูกได้นปลูกคนบ่เกิด <ừ. S 2> บ,บันในเฮียนปะป้าตัวเกิดได้หมดเลยมัน,นมบวบขึ้นกันเด้อพ่อแม่พี่นอออ้องเข็นปะลูกอยู่ในคังมันต้องปิดมันอภิปราคนะขึ้นมาเพราแม่พี่น้องบ่ต้องปิดมันบวบมันน้อยขึ้นกันป้าไว้ในเครื่อมันลดมันแก่เองวันนดยามหนาวแล้วเฮายังไปเคาะเอาในมันมาปลูกเข็มมันลงล้นลงกับเป็นหมอนั่นหนาวอยู่น ห้องยำฮ้อนเนาะพี่น้องมันต้องแบบน่าร้องดังในนี่แหละพูกเนีพี่น้องเบาพิดเบาตื้อขอโทษขอไฟเด้อยำหนาวฉันเข้ากันยังงงยำหนาวขน้อยบริพิตเข้ามาได้ป้ามันตายในเครื่องมันเลยเพราะว่าในมันยังแก่ผักเนาะอันถ้าพิดเข้ามาบรอยากแก่นะ้อับบริยแก่ต้องพีดเข้ามาป้าไปหันรอดยำจิปูพูนถึงยำดูยำแดงโตไปเอาลงมาดึงเครื่องมนลงมาแล้วก็ บุกดูเลยเฮ้ยเป็นไ้ดีไปยังหมักน้ำมามักอย่างคือกันปะแม่ยยืนนอกํสมอปีหน้ามันแห้งเราไปเคาะเอารถในมันนะเนาะแต่ก,ก่อนปิดเข้ามาเมี่ยนมันบวแห้งมันเน่าแกแกมันบแกแกในมักทั่วมักทางคือกันมันต้องเก็บเข้ามาเก็บ่าอยางให้มันเกิดเองมันรุน่นรุนมันเกิดเองงามกว่าพจนเจ้ากล้าคนนี้เนาะ <c oughs> แต่งมันอย่าง,างื่คือกันเนาะ มันกบ,บแก๋าค่ะปันได้เขาเอาเก็บเข,ข,ข้ามาเอาปลาใบค้าเกลือนีอ่โอ,อ้แก่เฉยแก่ในปีกายแกยังบอกได้เลยว่ก่อน,นเน้่ยหนามาเขียวปิดเอามาไว้อยู่ในมันกบ,บแก่ปันได้มันฮอตบกแก่พ่อแม่เป็นน้องมาเอาเก็บเข้ามาก,กับบางในแต่เน่าเนาเนะเอปปาปลาใบในต้นเครื่องมันยังยังดีอยู่มีแต่ใบมันตายมันก็แก่มันก็แก่อยู่หันมันหนาวซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันเพื่อมันตายมันก็แก่แล้วเนาะ เป็นบวกคือบางบวกกับน้อยปี้เป็นวายเป็นหน่วยหนึ่งไงทายเบิึงเอาไว้เอาแนวเป็นเป็นหน่วยเดียวเนาะเอาไ้เนาะเป็นลายครับเป็นมากินเบิ่อลหรเป็นบ่มึอนะจะเอามาแกงขมันจะช้อนหน่วยกระเบนมาด่ะบังบวกกับลูกลายกันบ่ได้กินเท่านั้นเป็นหน่วยเดียวบึงเน๊า ตันกระโนยถึงเธอเลยซอยมหยางตัวนั้นก็น,นวยเดียวนนยเดียวตัวนี้ก็นไยเดียวตัวยาวน,นี่ตัวสันก็นไยเดียวเลยค่ะคิดบง่งเมียปูกกนน้อยลักลกทิมเลยมันหลายเบียกว่าเลยมักแต้มคนไปกระดกทิงกระโบลอกแังได้คนนั้นป่านนั้นยังกินบวบนะเ <laughs> มียไป้า,ายเบียต,ตัวนี้โตก็ว่าไม่จะบงกัดกินทีก่า <laughs> <laughs> แค่แคเจ้าของนี่ลกทิมก็บบอกเราปลูกหลายกว่าเลย ถ้าเป็นแบบนั้นได้ใครกรกใหม่ขันบ้านเราบริหารปู่ขันานเราต้องกิน่อยบอ่ตวงไว้ด้ำเครือสซองเครือปั้นนั่นก็ยังกินบวบบวบมัวงบวบซอยอย่างอย่างจตัวนี้หน่วยแก่อยู่ค่ะแต่ว่าขน้อยกระบ่ามักกินบักงบ,นะบวบปันใดเลยพ่อแมลไปน้องบักงบวบม่วงน้อยหนึ่งบวบบวบปันใดแต่ว่าเมีดยดอกหยาบเขามขากขู่อ่ะเขากางเส้นาไม้มันกับ น้ำไม้นี่กับบบวบมันนะเ่นห้าวบาบวบใส่มาซินไปั้งทางใหมแล้วมันจะจืดนะมันจางนะพอยสิบหมากกันนะความเสียก็ผู้มากไนเท่าไรเห็นสิบเก้าเลยสิสิบแปดสิบเก้าเลยพอแล้กินน้จืดตากินกระไรเพ็ดก็กินมาเพ็ดพี่น้องหน่วยหนึ่งก็กินบวบเป็นเพ็ดแโอเคพี่น้องยูดีมีแห้งนะพี่น้องเนาะกินมาหมั่นกันนะกระแช่ นอนดับพันดีประจุดีบายบาย